เด็กชายปื้ม
ปื้ม
Decoding and Practice
ปื้ มหยุด
เด็กชายปื้มกินมาม่า
หยุดพิมพ์มาม่าอร่อยไปแล้วหยุดพิมพ์มาม่าอร่อยไปแล้ว
ปื้มเคยพูดว่า
โอเคนะครับเดี๋ยวนักเรียน
ไอติมจุ่มมาม่าเผ็ด
นักเรียนทุกคนปิดไมค์ก่อนนะปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวครูขอสอนก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวครูขอ
ไม่
ได้ครับ
ครับโอเคนะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงของ สุขศึกษานะครับ สุขศึกษาในชั่วโมงนี้นะครับครูก็จะมา พูดถึงเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับที่เราจะเรียนกันนะครับในวันนี้ก็คือเรื่องของ ชีวิตและครอบครัวนะครับชีวิตและครอบครัวเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองบทนะครับคือบทที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของ คนดีที่ทุกคนรักนะครับการปฏิบัติตัวยังไงนะครับคนรอบข้างเขาถึงจะรักเรานะครับ บทที่สองนะครับ คือเรื่องของพฤติกรรมทางเพศนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนแค่เรื่องเดียวครับคือคนดีที่ทุกคนรักนะ โอเค นะครับ อ่านะครับ นี่คือหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะที่เราจะเรียนกันนะครับ ชีวิตและครอบครัวนะ บทที่หนึ่งคือคนดีที่ทุกคนรักนะครับ คนดีที่ทุกคนรักเนี่ย นะ การที่ เราอยากจะให้คนอื่นมารักเราเนี่ย เราต้องมีพฤติกรรม ในทิศทางไหนนะครับก็คือในทิศทางที่ดีนะครับ ที่ดี
ทางบวก
มีอะไรบ้างนะครับ ทิศทางที่ดีมีอะไรบ้าง
บวก บวกเลข
นะ ปิดไมค์ก่อนนะครับปิดไมค์ก่อน นะ
เดี๋ยว
ในทิศทางที่ดีมีอะไรบ้างนะครับเช่น นะถ้าสมมุติว่าเราทำได้อย่างที่ครูยกตัวอย่างไปเนี่ยนะครับครูเชื่อว่าต้องมีคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยรักเรามากขึ้นแน่นอนนะครับอันที่หนึ่งนะครับคือตั้งใจเรียน นะ ทุกวันนี้เราตั้งใจเรียนหรือยัง นะครับ ถ้าเราตั้งใจเรียนเนี่ยเชื่อครูนะครับว่า
ส่งใบงานทุกใบงาน
มี จะมีบุคคลนะครับที่รักเรา มากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่นะครับปู่ย่าตายายนะครับหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ย ถ้าคนไหนเรียนเก่งเนี่ยเพื่อนก็อยากจะเข้าไปหานะครับเพื่อนก็อยากจะเข้าไปคุยไปเล่นด้วยนะครับถ้าเราเรียนเก่งนะ
บรรพบุรุษ
นะครับเพราะว่าเพื่อนบางคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเรื่องเนี้ยแต่เราสามารถ ให้คำอธิบายบอกเพื่อนได้นะครับ อันนี้คือเป็นข้อดีของคนที่ เรียนเก่งนะครับหรือคนที่ตั้งใจเรียนนะครับ อันที่สอง นะครับคืออะไร นะการแบ่งปันนะครับการแบ่งปันขนมให้เพื่อนนะครับ เป็นที่รักของทุกคนแน่ๆนะครับถ้าเราถ้าเรามีนิสัยที่ชอบแบ่งปัน นะครับถ้าสมมุติว่า เรามีขนมไปเนี่ยนะครับเราไปซื้อขนมกับเพื่อนเนี่ย นะแล้วเพื่อนเขานะครับไม่มีตังค์ที่จะซื้อขนมแล้ว นะ เรามีน้ำใจที่จะแบ่งขนมให้เพื่อนสักชิ้นไหมนะครับหรือว่าเรารีบ ยัดเข้าปากนะครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของห่อขนมครับครู
เคี้ยวๆไม่ทัน นะ อันที่สามนะครับคือ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน นะครับ เราอยู่บ้านเนี่ย เราเคยคิดที่จะเดินไปจับไม้กวาดมากวาดบ้านบ้างไหมนะครับ เราคิดจะเดินไปหลังบ้านนะครับจับฟองน้ำมาล้างจานบ้างไหมนะครับ ถ้าเราทำได้นะครูเชื่อว่าพ่อแม่จะรักเรามากขึ้นนะครับแล้วเมื่อเราอยากได้อะไรเนี่ย
ล้างแก้วล้างจานล้าง
ปิดไมค์ก่อนขอสอนก่อน
ล้างถ้วยโอวัลติน
ปิดไมค์ก่อนครับขอสอนก่อนนะอย่าเพิ่งเปิดไมค์ นะ นะครับครูเชื่อว่าถ้าเราทำได้เนี่ย เวลาเราอยากได้อะไรเนี่ย พ่อแม่เนี่ยจะซื้อให้เราได้ง่ายมากเลยนะครับถ้าเราเป็นเด็กที่ดีเป็นเด็กที่น่ารัก นะ อันสุดท้ายนะครับอันที่สี่นะ ช่วยเหลือเพื่อนนะครับ ช่วยเหลือคนอื่นน่ะไม่จำเป็นต้องเพื่อนหรอกนะครับบุคคลที่อยู่รอบข้างเราเนี่ย เรา เราเคยเข้าไปช่วยเหลือบุคคลเหล่านั้นไหมนะครับถ้าเราเข้าไปช่วยเหลือก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ทำต่อไปนะครับแต่ถ้าเรายังไม่เคยคิดที่จะทำเนี่ย นะครับเราลองเราลองเปิดใจนะครับลอง ลองเข้าไปช่วยเหลือเขาดินะครับว่าเขามีความลำบากอะไรที่ จะให้เราช่วยนะครับ สิ่งไหนเราช่วยได้เราก็ช่วยนะครับไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้เราช่วยไม่ได้เนี่ยเราก็ยังจะพยายามไปช่วยเขานะครับครูเชื่อว่ามันอาจจะไม่เกิดผลหรอกนะครับเพราะฉะนั้นเราช่วยในสิ่งที่เราช่วยได้นะครับจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ และเราจะมีความสุขกับการที่เราได้ช่วยเหลือ นะ โอเคนะครับอันนี้คือ ตัวอย่างนะพฤติกรรมที่ คิดว่านักเรียนสามารถจะทำได้นะครับแล้วก็จะทำให้บุคคลรอบข้างรักเรามากยิ่งขึ้น นะ อ่านะครับ การปฏิบัติตนนะครับเมื่อเวลาเราอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับเราจะปฏิบัติตนยังไงนะครับเพื่อให้เป็นลูกที่ดี เป็นเด็กที่น่ารักนะครับเป็นพี่เป็นน้อง ที่ดี นะครับ ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงเนี่ยต่างก็จะมีความสำคัญนะครับไม่มาก หรือน้อยไปกว่ากันนะครับทุกคนต่างมีหน้าที่นะครับข้อดีและก็ข้อด้อยนะครับแตกต่างกันออกไปนะครับเช่นผู้หญิงนะครับอาจจะมีหน้าที่ช่วยพ่อแม่ทำกับข้าวนะครับ ซักผ้ารีดผ้านะครับเพราะมีพละกำลังที่น้อยนะครับ ส่วนเพศชายนะครับจะมีพละกำลังที่มากกว่าเนี่ยก็จะช่วย พ่อแม่นะครับถูบ้านกวาดบ้านปลูกต้นไม้เป็นต้นนะครับเพราะมี กำลังที่มากกว่านะครับ เราต้องรู้จักปรับปรุงตัวเองนะครับให้เหมาะสมเพื่อให้ เป็นคนที่ทุกคนรักให้ได้นะครับถ้าเราปฏิบัติได้อย่างนี้นะครับครูเชื่อว่าจะมีคนรักเราตลอดไปเลยแหละ นะครับ อันที่หนึ่งนะครับคือการปฏิบัติตน ที่เหมาะสมเมื่ออยู่ที่บ้านนะครับครอบครัวที่มีความสุข สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าสมาชิกในครอบครัวเนี่ยนะครับปฏิบัติตนต่อกันด้วยมารยาทที่ดีนะครับ เข้าใจไหมถ้าสมมติว่าเราเป็นลูกเนี่ยเราทำหน้าที่ลูกที่ดีเนี่ยครูเชื่อว่าครอบครัวเราจะมีความสุขนะครับเพราะว่าพ่อแม่เราเนี่ย ทำหน้าที่พ่อแม่ได้ดีอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาส่งเราเรียนหนังสือเนี่ยอันนี้คือหน้าที่ของเขานะครับหน้าที่เราก็คือการเรียนหนังสือ นะครับ การปฏิบัติตนเมื่ออยู่ที่บ้านนะครับแบ่งออกเป็นอีกสามข้อย่อยนะครับคือการปฏิบัติตนต่อ การปฏิบัติตนต่อ พ่อแม่นะครับการปฏิบัติตนต่อพ่อแม่นะครับหนึ่งคือการ เคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนนะครับข้อนี้เราทำอยู่แล้วอยู่อยู่แล้วนะครูเชื่อว่าหลายคนทำนะครับ อาจจะฟังบ้างไม่ฟังบ้างนะครับแต่ครูเชื่อว่าทุกคนต้องฟังนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ฟังพ่อแม่เนี่ย นะลองคิดเอาเองนะจะเป็นยังไงนะครับ สอง ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะครับ เราตั้งใจศึกษาเล่าเรียนหรือยังนะครับโดยเฉพาะนะครับช่วงนี้นะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเนี่ย เราตั้งใจศึกษาเล่าเรียนหรือยัง นะครับบางคนปิดไมค์ ปิดกล้องนะครับ นั่งเล่นเกมนะครับเปิดคอมไว้ นะครับคอมก็เล่นไปครูก็พูดไปเถอะนะครับเพราะครูไม่เห็นพวกเราทุกคน นะนั่งเล่นเกมเฉยนะครับอันนี้เป็นการตั้งใจศึกษาเล่าเรียนไหม นะครับคิดเอาเองนะ สามนะครับ ช่วยเหลืองานในบ้านนะครับคืองานบ้านทั่วไปเนี่ยเราเคยเข้าไปช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้านบ้างหรือเปล่านะครับเนี่ยอย่างในรูปเห็นไหมเนี่ย พ่อแม่นะครับช่วยกันทำงานบ้านเนี่ยลูกช่วยกันกวาดนะครับเราเคยทำแบบนี้บ้างไหม นะครับหรือ กินข้าวเสร็จเล่นเกมไม่ไม่เล่นเกมเสร็จก็กินนะ อันสุดท้ายนะครับพูดจาไพเราะอ่อนหวานนะเวลาเราพูดคุยกับพ่อแม่เนี่ย เราพูด เราพูดแบบมีครับมีค่ะไหม นะครับถ้าเราพูดจา แบบว่า เผลอๆน่ะเช่น แม่อยากกินขนมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กับ แม่หนูอยากกินขนมค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะว่า คำสิ่งที่ต้องสิ่งต้องการคือเหมือนกันนะครับแต่การพูดที่ต่างกันเนี่ย อันไหนที่ทำให้พ่อแม่อยากจะซื้อขนมให้เรามากกว่ากัน นะครับมันต้องเป็นอันที่สองอยู่แล้วนะ เวลาเราพูดคุยกับผู้ใหญ่เนี่ยเราควรจะพูดจาให้มันสุภาพนะครับอ่อนหวานนะ เพื่อจะได้ เป็นเด็กที่น่ารักนะครับ โอเค นะครับอันนี้คือการปฏิบัติตน ต่อพ่อแม่นะครับอันที่สอง นะครับ การปฏิบัติตนต่อญาติผู้ใหญ่นะครับญาติผู้ใหญ่คือใครนะครับคือ เอ่อพี่ ป้าน้าอาเนี่ยปู่ย่าตายายของเราอะนะครับอันนี้คือญาติผู้ใหญ่ ที่บ้านเราแน่ๆนะครับ ส่วนคนไหนนะครับที่เป็นครอบครัวใหญ่นะอยู่กันครอบครัวใหญ่คือมีปู่ย่าตายายด้วยเนี่ยนะครับอันนี้คือญาติผู้ใหญ่ของเราทั้งนั้นนะครับแต่บางครอบครัวเนี่ย อาจจะอยู่กันแค่พ่อกับแม่แล้วก็เรานะครับที่เป็นลูกแค่นั้นนะครับแต่ถ้าครอบครัวใหญ่หน่อย ก็อาจจะมีปู่ย่าตายายด้วยนะครับ เวลาการเคารพนะครับหรือเชื่อฟังปู่ย่าตายายเนี่ย อันแรกเลยนะครับคือการปฏิบัติตนต่อญาติผู้ใหญ่นะ เคารพเชื่อฟังนะครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะเราเป็นเด็กนะครับเราต้องเคารพเชื่อฟังท่านนะครับ เวลาท่านพูดอะไรมานะเราต้องเคารพเชื่อฟังนะถ้าสิ่งไหน ที่เราคิดว่ามันไม่ใช่นะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับเราต้องอธิบายให้ท่านฟังได้นะเพราะว่าท่านอาจจะไม่ทราบมาก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเราเถียงนะแต่เราเราต้องการอธิบายนะครับครูเชื่อว่านะครับญาติผู้ใหญ่ของเราเนี่ยปู่ย่าตายายเราเนี่ยจะรับฟัง คำพูดของพวกเรานะครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะ นะครับ โอเคนะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งนะ อันที่สองนะครับ
ครูครับ
ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจนะครับช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ นะ การช่วยเหลือด้วยความเต็มใจเนี่ยเช่นอะไรบ้างนะครับเช่นเนี่ย ตาเรานะครับนอนอยู่นอนนอนอยู่ในบ้านนะครับแล้วท่านหิวน้ำนะท่านเรียกเราเนี่ยให้ไปหยิบน้ำมาให้เนี่ย เรากำลังนั่งเล่นเกมอยู่เลยนะครับกำลังแบบกำลังตีป้อมอยู่อะ แล้วทีเนี้ย ท่านหิวน้ำมากเราไปดุท่านว่าอย่าเพิ่งมาหิวเลยตอนนี้เดินไปเอาเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ถูกต้องนะครับ เวลาท่านบอกเราท่านสอนเราเนี่ย เราต้องเดินไปหยิบน้ำนะถ้าเราเดินไปหยิบด้วยความไม่เต็มใจเนี่ยเราก็เป็นบาปนะ เพราะฉะนั้นการกระทำอะไรเนี่ยเราต้องทำด้วยความเต็มใจนะครับ อันสุดท้ายนะครับพูดจาสุภาพอ่อนน้อมนะครับก็เช่นการปฏิบัติตนต่อพ่อแม่นะเหมือนกันนะพูดจามีหางเสียงนะครับครับค่ะ นะครับทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่คะ นะเวลา เวลาถามถามปู่ย่าตายายเราเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้นะครับสำหรับ สำหรับคนที่มี มีพี่หรือมีน้อง นะครับ การปฏิบัติตนต่อพี่น้องของเรานะครับเราจะปฏิบัติตนต่อพี่น้องเรายังไงนะครับเราเคยทำแบบเนี้ยต่อพี่ต่อน้องเราบ้างไหมนะครับ อันที่หนึ่งนะครับรักใคร่กลมเกลียว เรามีความรักความสามัคคีกันไหมนะครับหรือว่าเราเป็นเหมือนข้อสอง ทะเลาะเบาะแว้งกันทุกวันเลยนะครับ วันๆก็หาแต่เรื่องกันนะครับเช่น แย่งขนมแย่งข้าวเนี่ย นะครับ ขนมมีสามชิ้นพี่พี่จะกินสองชิ้นน้องก็จะกินสองชิ้น นะครับทะเลาะกันอีกเพราะฉะนั้น เราต้องรู้จักแบ่งปัน นะครับ อันที่สามนะครับคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ เราเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยเราเคยเข้าไปช่วยเหลือกันบ้างไหมเช่นนะครับน้องทำการบ้านไม่ได้เนี่ย เราเป็นพี่นะครับเราเคยเข้าไปช่วยเหลือการบ้านน้องบ้างไหม การบ้านน้องอ่ะยังไงก็ง่ายกว่าของเราอยู่แล้วนะเพราะว่าเราเรียนผ่านมาก่อน นะสำหรับน้องเนี่ยมันจะดูยากมาก นะครับ เช่นคณิตศาสตร์นะครับสองบวกสามได้เท่าไหร่น้องคิดไม่ได้นะครับแต่เราโตกว่านะครับเราเรียนผ่านมาแล้วเราก็คิดว่ามันง่าย นะครับเราก็ไปสอนน้องได้นะครับไม่ใช่เดินไปปุ๊บทำการบ้านให้น้องอย่างนั้นนะ เข้าไปสอนนะครับเข้าไปสอนน้องว่าวิธีการคิดเลขให้ออกมาเนี่ย ต้องคิดด้วยวิธีไหนนะครับมันถึงจะออกมาได้ ดีนะครับ อย่าไปทำอะไรให้น้อง นะครับ โอเคนะครับอันที่สี่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน นะก็คือการแบ่งปันนะ นะครับ โอเคนะครับอันนี้คือ การปฏิบัติตนเมื่ออยู่ที่บ้านนะครับถ้าเราปฏิบัติได้ทุกข้อทุกอย่างที่ครูพูดมาเนี่ยนะครับครูเชื่อว่า จะทำให้พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่พี่น้องของเราเนี่ย รักเรามาก นะครับ หัวข้อที่สองนะครับเมื่อเวลาเราเปิดเทอมมาล่ะ เรามาอยู่ที่โรงเรียน นะครับ การปฏิบัติตนที่เหมาะสมนะครับเมื่อเวลาเราอยู่โรงเรียนนะครับ เมื่อนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนนักเรียนต้องอยู่รวมกันกับเพื่อนๆอยู่แล้วใช่ไหมนะครับซึ่งอาจจะ มีทั้งเพื่อนผู้หญิงนะครับหรือว่าเพื่อนผู้ชายนะครับนักเรียนจะต้องทำกิจกรรมกิจกรรมต่างๆร่วมกัน นะครับเช่นเรียน นะครับเล่น หรือรับประทานอาหารนะครับดังนั้นเพื่อให้ เพื่อให้สามารถอยู่รวมกันอย่างมีความสุขนะครับนักเรียนจะต้องมีข้อปฏิบัติดังนี้นะครับครูเชื่อว่าถ้าเราปฏิบัติได้เนี่ย เราจะอยู่กับเพื่อนอย่างมีความสุข และเราก็อยากจะไปโรงเรียนด้วยนะครับถ้าเราปฏิบัติกับเพื่อนแบบนี้นะ โอเคนะครับอันที่หนึ่ง นะ มีจิตใจโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมื่อมีโอกาสนะครับนักเรียนเคยทำกับเพื่อนแบบนี้บ้างไหม นะครับการแบ่งปันไง นะที่ครูบอกไปอ่ะการแบ่งปันเนี่ย นะถ้าเราทำได้เนี่ย เชื่อดิยังกับดารายังไงเพื่อนก็ติดเรา นะครับ ถ้าคนไหนยังไม่มีเพื่อนนะครับเราลองทำแบบนี้กับเพื่อนดูครูว่ายังไงก็มีเพื่อนที่อยากจะเล่นกับเราแน่ๆ นะครับ อันที่สองนะครับให้ความช่วยเหลือเมื่อเพื่อนเจ็บป่วย หรือประสบอุบัติเหตุนะครับเวลาวิ่งเล่นกับเพื่อนนะครับ แล้วเพื่อนหกล้ม เราเคยเข้าไป พยุงเพื่อนที่จะไปห้องพยาบาลหรือว่าไปหาคุณครูบ้างไหมหรือว่าเดินไปปุ๊บชี้หน้านะครับแล้วก็หัวเราะเยาะเพื่อน นะครับ แล้วลองคิดดูว่า เราต้องทำแบบไหนเพื่อนถึงจะรักเรานะครับครูเชื่อว่าเราหลายคนคิดได้นะครับอันนี้เป็น สิ่งที่ง่ายๆเลยเบสิกเลยนะครับเป็นพื้นฐานเลยนะครับในการปฏิบัติตนเพื่อให้ทุกคนรักเราเลย อันที่สาม ให้เกียรติ ยกย่อง พูดให้กำลังใจเพื่อนเสมอ เช่นอะไร เวลาสอบนะครับปุ๊บ ครูแจ้งคะแนนออกมาปุ๊บคะแนนเต็มสิบนะครับเพื่อนได้สองคะแนนอย่างเงี้ยเราได้เจ็ดคะแนน เราเคยไปพูดปลอบใจเพื่อนบ้างไหมหรือว่าเราไปซ้ำเติมเพื่อนที่เพื่อนทำคะแนนได้น้อยกว่าเรานะครับ ถ้าเราพูด ยิ่งพูดว่าเพื่อนเนี่ยเพื่อนยิ่งไม่อยากจะยุ่งกับเราเลยนะเพื่อนยิ่งไม่อยากจะเล่นกับเราเลย เชื่อครูสินะเพราะฉะนั้น เวลาเราทำอะไรได้ดีกว่าเพื่อนเนี่ยเราต้องรู้จักการปลอบนะครับการให้เกียรตินะครับพูดให้กำลังใจเพื่อนนะครับบอกว่าไม่เป็นไรเนี่ยนะ ครั้งหน้ายังยังมีโอกาสนะครับเพราะว่าครูไม่ได้เก็บคะแนนแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ การพูดให้กำลังใจนะครับมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะบางคนอาจจะไม่กล้าพูดนะครับอาจจะไม่ต้องคิดมากไปกินขนมกันดีกว่าป่ะเดี๋ยวพาไปกินขนมอันนี้ก็ได้อันนี้ก็เป็นการให้กำลังใจเพื่อนแล้วนะครับคือไม่ให้เพื่อนคิดมาก นะ อันที่สี่นะครับ
คิดมาก
พูดกับเพื่อนด้วยถ้อยคำสุภาพ นะครับ เราพูดคุยกับเพื่อนเนี่ยเวลาเราพูดคุยกับเพื่อนเนี่ยเราเราใช้คำพูดแบบไหนนะ เราพูดกับเพื่อน ด้วยถ้อยคำที่มันสุภาพไหมนะครับ หลายคนสนิทกันนะครับอาจจะพูดคำว่ามึงกู นะครับมันก็ไม่ผิดนะครับแต่เราต้องดู ดูสถานที่ด้วยนะครับ เช่นถ้าเราคุยกันกับเพื่อนในโทรศัพท์นะครับสองต่อสองเนี่ยพูดมึงกูเนี่ยไม่มีใครว่าหรอก นะครับ แต่ถ้าเป็นสถานที่สาธารสาธารณะนะครับเช่นโรงเรียนนะครับหรือที่มีคนอยู่หมู่มากเนี่ยนะครับเราควรจะเปลี่ยนคำพูดนะครับ ไม่ต้องเรียกมึงกูก็ได้เรียกชื่อเพื่อนแทนนะครับ นะ อาจอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเราต้องดูสถานที่นะครับเวลาเราพูดคุยเนี่ย นะ อันที่ห้านะครับแนะนำเพื่อนให้รู้จักเลือกคบคนที่ดีนะครับกล้าที่จะตักเตือนเพื่อน ในสิ่งที่เพื่อนกระทำไม่ดีนะครับ เราเคยเตือนเพื่อนบ้างไหมว่าเพื่อน เจอคนที่ไม่ดีเนี่ยเรากล้าที่จะไปบอกเพื่อนไหมว่าคนนี้เป็นยังไงนะครับ เราบอกเพื่อนห่างๆนะครับถ้าแต่ถ้าเพื่อนสนิทกันมากเนี่ยเราต้องเราต้องรู้จัก การปฏิเสธ นะครับ อันสุดท้ายนะครับอันที่หก ชักชวนเพื่อนให้ปฏิบัติในสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับเช่นอะไร การทบทวนบทเรียน การทำการบ้านนะครับ การพาชวนเพื่อนไปออกกำลังกายนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะแต่ช่วงนี้ก็ อันที่สามเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ ครูคิดว่า นักเรียนจะสามารถปฏิบัติได้ นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับถ้านักเรียนมีเพื่อนต่างเพศนะครับเช่นเราเป็นผู้ชายเพื่อนต่างเพศของเราก็คือเพศตรงข้ามเรานะครับก็คือเพศหญิงเนี่ยนะครับเราต้องรู้จักวางตัวให้เหมาะสมนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องเพศตามมานะครับ สำหรับ สำหรับถ้าสมมติว่าเราจะเล่นเราเป็นผู้ชายเนี่ยเราจะเล่นกับผู้หญิงเนี่ย เราต้องรู้จักการวางตัวนะครับไม่ใช่เราเล่นเหมือนที่เราเล่นกับเพื่อนผู้ชายเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเขามีกำลังที่น้อยกว่าเรา นะครับไม่ใช่เราจะไปเล่นต่อสู้กับเขาเนี่ยนะครับเขาคงไม่เล่นกับเราหรอก นะครับเพราะว่าทำนิดเดียวเขาก็เจ็บแล้วนะครับ นะ อันนี้คือการปฏิบัติตนที่เหมาะสมเมื่อเวลาเราอยู่ที่โรงเรียนนะครับ โอเคนะครับจบไปแล้วสำหรับวันนี้นะครับบทที่หนึ่งนะไม่เรียนเยอะเรียนเยอะแล้วปวดหัวนะครับ อันนี้คือหน้าตาของใบงานนะครับใบงานที่เจ็ด นะครับที่ครูจะให้ทำนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ เขียนชื่อชั้นเลขที่
ครูครับอันนี้ต้องพิมพ์ไหม
ฟังนะครับฟัง เดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้ถามแล้วค่อยถามทีเดียว
ไปฟังอย่างนี้
นะครับ อันแรกนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยการปฏิบัติตนที่ดี มีอะไรบ้างเขียนมาสามอย่างนะครับครูคิดว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับ ให้นักเรียนยกตัวอย่างนิสัยเพื่อนที่นักเรียนคิดว่าที่อยากจะมีแล้วก็ไม่อยากจะมีเนี่ย มาสามอย่างนะครับอย่างละสามข้อเนี่ย เพื่อนคนไหนเนี่ยเราอยากจะมีเพื่อนแบบไหนเราเขียนไปเลยสามอย่างนะครับ เพื่อนแบบไหนที่เราไม่อยากจะมีเนี่ยเราเขียนมาเลยสามอย่างนะครับ นะเราไม่ชอบเพื่อนแบบไหนเนี่ยเขียนมาแค่นี้นะครับการบ้านครูไม่ยาก นะครับ เขียนตามความรู้สึกตัวเอง นะ โอเคนะครับสำหรับใบงานที่เจ็ดนะครับที่ครูให้ทำนะเอ่อ ใบงานใบงานที่เจ็ดใบนี้นะครับที่ครูให้ทำเนี่ยนักเรียนจะปริ้นมานะครับแล้วก็เขียนแล้วก็ถ่ายรูป ส่งมาใน Google Form ก็ได้นะครับหรือคนไหนไม่ปริ้นนะครับก็เขียนมาเลยนะครับเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษรายงานนะครับถ้าไม่มีทั้งสองอย่างเองนะครับก็เขียนใส่กระดาษสมุดมาก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่า ครูไม่ได้สอนเราแค่คนใดคนหนึ่งนะครับแต่ครูสอนเราทั้งหมดห้าห้อง นะครับเพราะฉะนั้นครูจะไม่รู้ว่า ใครส่งงานครูมาแล้วบ้างนะครับถ้าใครไม่สะดวกส่งใน Google Form นะครับก็ส่งเข้าใน ไลน์ ครู ให้เรียบร้อยนะครับทัก ไลน์ ส่วนตัวมา แล้วก็ส่งงานเข้ามาใน ไลน์ นะครับอย่าส่งใน ไลน์ กลุ่มนะครับถ้าส่งใน ไลน์ กลุ่มเนี่ย บางทีครูไม่ได้เลื่อนดูเนี่ยนะครับครูจะไม่รู้ว่าเราส่งงานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะส่งงานใน ไลน์ ทัก ไลน์ ส่วนตัวแล้วค่อยส่ง นะครับ ถ้าไม่อยากทัก ไลน์ มาก็เข้าไปส่งใน Google Form นะครับเดี๋ยวครูจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวประมาณอีกสักเดี๋ยวถ้าครูสอนเสร็จนะครับประมาณสิบนาทีเดี๋ยวครูจะลงคลิปวิดีโอนะครับรอคลิปวิดีโอมันโหลดเสร็จนะครับแล้วก็ ส่งรูปภาพใบงานให้เราทำนะครับ โอเคนะ อ่ะ จบไปแล้ววันนี้ใครมีคำถามเปิดไมค์มาถามเลย นะครับ
แมลงปอทอดกินได้ไหมครับ
เอาที่เกี่ยวกับการเรียน
เออไม่ใช่ อืม
ใครมีคำถาม
คุณครูครับ คุณครูครับ ถ้า
เออ
ว่าบีมว่าไง
มี พ่อแม่พี่ ยายคุณป้าคุณลุงอ่ะ แต่อยู่กันคนละบ้านอ่ะ
ทำไม
เขาเรียกว่าครอบครัว เออแบบเยอะไหม
ก็เยอะก็เป็นครอบครัวเราเขาเป็นญาติพี่น้องเราไหมล่ะถ้าเป็นก็เป็นครอบครัวเรา นะครับ ปู่ย่าตายายยังไงก็เป็นครอบครัวเดียวกับเรา นะครับ อันนี้คือครอบครัวใหญ่นะครับถ้าครอบครัวเล็กลงมาก็คือครอบครัวที่เราอยู่กับพ่อกับแม่ นะครับแต่ยังไงเขาก็เป็นครอบครัวเราเพราะว่า เขาเป็น พ่อของพ่อเราอย่างเงี้ยนะเขาเป็นแม่ของแม่เราอย่างเงี้ยนะครับปู่ย่าตายายเราเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็เป็นคนในครอบครัวเหมือนกัน นะ อ่าใครมีคำถามอีก รอดเอี่ยมเมื่อกี้เปิดไมค์จะถามนู่นถามนี่แล้วทำไมทีนี้เงียบเลย พอให้ถามแล้วไม่ถามเนี่ย อ่ะรอดเอี่ยม อ่ะเปิดไมค์ถามได้นะ ถ้าไม่ถาม มีอะไรอีกไหมนะครับครูว่าครูอธิบายละเอียดแล้วนะสำหรับใบงานนะครับ
ครูครับ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
โอเคนะครับถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับ วันนี้ครูก็มีประมาณนี้นะครับเจอกัน ในชั่วโมงถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม